ตอนนี้ก็ยัง อยู่ที่ภูทับเบิกนะครับ สัญจรทัวร์วันนี้มาเที่ยวมาทัวร์ครับที่ภูทับเบิกอีกรอบหนึ่ง เป็นวันที่ 10 นะครับ 10 พฤศจิกายน 2567 นะครับ สัญจรทัวร์ก็เลยแวะมาเที่ยวมาทัวร์ก็ ไปไหว้พระทำบุญนะครับ วัดป่าภูทับเบิกก็เลยแวะมาเที่ยว แวะมาพักตรงนี้นะครับ ตรงที่บ้านสวนเอเดนนะครับ บ้านสวนเอเดนก็พอดีมา นอนในรถนะครับเพราะตรงนี้เขามีจุดสำหรับ ให้จอดรถนอนแล้วก็ กางเต็นท์ลงไปเนินเขานู้นแล้วครับ ข้างบนนี้ก็เป็น สิงห์ campingcar ทั้งหลายแหล่นะครับ campingcar ทั้งหลายแหล่ก็มาจอดพักจอดนอนบริเวณนี้กันหลายคันอยู่ครับวันนี้ 6-7 คันยังจะได้นะครับ ก็ล่าสุดก็รถตู้คันนี้ครับ ที่หลังคา มีเต็นท์อยู่ข้างบนเนี่ยก็ เข้ามาจอดอีกรอบหนึ่งแล้วก็ ไปแล้วก็มิตซูคันนู้นนะครับ ไกลไปนู้น ส่วนของสัญจรทัวร์ก็อยู่นู้นครับ ไกลๆลงไปนู้นนะครับ ก็เลย มาเก็บภาพสวยๆฝาก FC ทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ เพื่อจะได้เป็นข้อมูลสำหรับ จะตามมาเที่ยวนะครับ ตามมาเที่ยวนะครับ ก็มาได้เลยนะครับ ที่ ภูทับเบิกสำหรับ campingcar ทั้งหลายแหล่นะครับ หรือว่ากางเต็นท์ทั้งหลายแหล่ ก็จะเป็นท่านละ150 บาทนะครับ ท่านละ150 บาท นะครับ ตามนี้เลยนะครับ เบอร์โทรก็ 0979475467 ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ก่อนที่จะวิ่งเข้ามานะครับ ก็จะวิ่งลงมาลึกหน่อยนะครับ ข้างบนโน้นก็เป็น วิสาหกิจชุมชนของภูทับเบิกเขานะครับ ก็จะวิ่งลงมาลึกหน่อยนะครับ ก็มี บ้านพักเฟรมตัวเอเนี่ย3หลังนะครับ ให้สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาพัก <coughs> ก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ในส่วนของราคาก็เดี๋ยวเขาว่ากัน ไงก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนนะครับ บ้านพักเฟรมตัวเอนี่สามหลังนะครับ ข้างหน้านี่ก็เป็นลานกางเต็นท์ได้นะครับ กางเต็นท์หน้าบ้านพักเฟรมตัวเอนี่ก็ ลงเต็นท์ได้นะครับก็มีปลั๊กไฟให้เสียบให้พ่วงอยู่นะครับ บ้านสวนเอเดนครับ ภูทับเบิกนะครับเพชรบูรณ์นะครับ ตรงโน้นก็ติดต่อสอบถามแล้วก็จะมีอาหารตามสั่งนะครับ มีอาหารตามสั่งมีหมูกระทะให้เราสั่ง ถ้าเรามาพักแล้วเราจะสั่งกินก็ได้นะครับ ส่วนข้างๆนี้ก็อีกเจ้าหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ไร่ละอองหมอกนะครับใกล้ๆกันเนี่ย ข้ามรั้วไปนี้ก็เป็นไร่ ละอองหมอกนะครับ เป็นไร่ละอองหมอก อยู่ติดกันเนี่ยครับ สำหรับ ท่านที่ลงมานะครับ ตรงเข้าไปนี่ก็เป็นไร่ละอองหมอกนะครับ ก็มีไร่ชิดหมอก ไร่ละอองหมอกก็ตรงลงไปนี้นะครับ ส่วนขวามือวิ่งลงมาก็ เป็นบ้านสวนเอเดนนะครับ วันนี้ลานข้างบนนี่ว่างอยู่นะครับ แต่บ้านพักนี่ว่างหลังหนึ่งนะครับเฟรมตัวเอเนี่ย ว่างหลังหนึ่งหลังใหญ่สองหลังนี่เต็มว่างหลังเล็กๆนะครับข้างนั้น แต่วันนี้ก็เลยมาลักษณะของ นอนในรถนะครับ ของสัญจรทัวร์ก็อยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูกัน ก็มี ชิงช้าให้เล่นด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่จะนั่ง ก็พาเด็กๆมานั่งเล่นได้ครับ ข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็นสวนเกษตรนะครับ มีกระหล่ำมีต้นหอมนะครับ มีกระหล่ำมีต้นหอม สำหรับชอบทำเกษตรก็ไปฝั่งนู้นนะครับ ก็จะมีสวนดอกไม้อยู่ อันนี้ก็เป็นสวนดอกไม้ครับ สวนเกษตรสวนดอกไม้ ตรงนั้นก็ห้องน้ำนะครับห้องน้ำรวมนะครับว่าแต่ว่าสะอาดนะครับรับรองความสะอาดผมไปอาบมาแล้ว สะอาดเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมนะครับ ห้องน้ำพร้อมชักโครกพร้อมห้องน้ำสะอาดนะครับ 100% การันตีได้ว่าชัวร์ 100% นะครับ <coughs> เดี๋ยวเดินไปทางนู้นครับ ส่วน campingcar เขาข้างบนนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น ลักษณะของบ้านพักอีก ตรงนี้เลยนะครับ สัญจรทัวร์จอดนอนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะเดินลงไปฝั่งนู้นครับ ตรงกันข้ามก็เป็นสวนเกษตรนะครับ ปลูกพืชผักหลายอย่าง ตรงนี้ก็สำหรับ นักท่องเที่ยวที่จะลงเต็นท์ ก็ลงโซนด้านบนนี้ได้เลยนะครับ เอารถมาจอดตรงนี้ได้ ก็รถจอดตรงนี้แล้วก็ ขนสัมภาระ ไปลงเต็นท์ตรงโน้นนะครับ ไกลๆนั้นก็คือวัดป่าภูทับเบิกนะครับ เห็นแต่ยอดเจดีย์นู้นนะครับ เป็น วัดป่าภูทับเบิก วิวสวยครับบรรยากาศดีนะครับ มาหลายรอบแล้วก็ไม่ผิดหวังนะครับ มาภูทับเบิกนี่ก็ ถือว่าไม่ผิดหวังนะครับ มารับลมชมหมอกครับอากาศเย็นๆครับ ตอนนี้ยังไม่มืดก็เลยหมอกก็ยัง ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เดี๋ยวดูตอนเช้านะครับตอนเช้า ว่าจะเยอะหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวไปที่เต็นท์ทีหนึ่งครับ